สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาดูนะคะ บ้านทรงไทยประยุกต์หักมุกยกพื้น สูงเมตรห้าสิบนะคะ ของลูกค้า อำเภอศรีบุญเรืองนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพู ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอส่งอยู่ อันนี้เรามาดู ภายในแล้วก็ดูรอบๆนอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ร้านของร้านเก็บตะวันนะคะ ก็จะมีสร้างอยู่หลายหลัง บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ โอเค แบบไทยประยุกต์หักมุกยกพื้นสูงเนี่ยนะคะ เมตรห้าสิบ ตอนนี้เป็นภายในคือสามห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้า หนึ่งระเบียงหน้าแล้วก็ระเบียงข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกัน เสานะคะ จะเป็นเสาใหญ่ เสาโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่หน้าเจ็ดถึงหน้าแปดนะคะ ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นด้านข้าง ด้านข้างนะคะ จะเป็นด้านหลัง ฝาก็จะเป็นฝานอนตั้งเรียบๆนะคะ ง่ายต่อการดูแลรักษา ไม้ข้อสองนะคะ หนานะคะ เต็มสองเจ็ดถึงสองแปด นี่นะคะ โครงสร้าง ยกพื้นสูงเมตรห้าสิบนะคะ บันไดก็จะอยู่ที่เจ็ดขั้น นี่นะคะ จะเป็นงานโครงสร้างด้านงานของโครงสร้างด้านล่างค่ะ ข้อสองรับน้ำหนัก นะคะ ไม้ข้อสองก็จะหนา ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นดูด้านบนนะคะ เมตรห้าสิบก็จะบันไดจะอยู่ที่เจ็ดขั้นนะคะ นี่ค่ะ บันไดเจ็ดขั้น เราขึ้นมาจากด้านหลังนะคะ เราก็จะผ่านระเบียงตัวระเบียงด้านข้างนะคะ งานพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าไปเก็บท้ายให้ลูกค้าอีกเที่ยวหนึ่ง วันส่งมอบงาน วันติดตั้ง ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะคะ เช่นเดียวกัน ของทรงไทยประยุกต์ก็จะเป็นแปดเหลี่ยม นี่นะคะ งานของซุ้มศาลา ตัวซุ้มศาลาก็จะมีพระ มี มานั่งให้สามด้านนะคะ นี่นะคะ ถัดจากซุ้มศาลาก็จะเป็นระเบียงด้านหน้า นี่นะคะระเบียงด้านหน้า ตัวระเบียงด้านหน้านี่กว้างอยู่สองเมตรยี่สิบยาวไปสี่เมตรห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้า ชิงช้านะคะ แล้วก็มีมานั่ง นี่นะคะ มานั่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ตัวภายในนะคะ ของไทยประยุกต์หักมุกยกพื้นสูงนะคะ ประตูด้านหน้าก็จะเป็นบานสไลด์นะคะ บานสไลด์ นี้เปิดไปปุ๊บก็จะเจอห้องโถงเลยนะคะ ขนาดความกว้างของห้องโถงนะคะ กว้างอยู่ที่สามเมตร ยาวไปสี่เมตรสามสิบ พื้นจะเป็นพื้นไม้มะค่านะคะ พื้นไม้มะค่านะคะ พอดีวันนี้มาตรวจงาน บ้านเสร็จพอดีก็เลยเก็บบรรยากาศแบบบ้าน มาให้ชมกัน ฝ้าหลุมภายในนะคะ ก็จะเป็นหลุมแปดเหลี่ยมนะคะ มีเดินสายไฟไว้ให้ เดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ถัดจากห้องโถงนะคะ ก็จะเป็นห้องห้องนอนที่สองนะคะ ประตูจะเป็นบานสไลด์นะคะ นี่นะคะ ลื่นปื๊ดเลยค่ะ บานสไลด์ ห้องนอนที่สองขนาดความกว้างนะคะ กว้างอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะ ฝ้าด้านหลังก็จะเป็นฝ้าเรียบๆ ยาว นี่ค่ะ เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ตัวนี้จะไม่มีห้องน้ำค่ะ มีสามห้องนอน หนึ่งห้องโถง นี่ค่ะ สามคูณสามเช่นเดียวกัน นี่นะคะ พื้น พื้นห้องด้านหลัง ห้องนอน ห้องนอนสองกับห้องนอนสามนี่ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ บานหน้าต่างนะคะ มีบานหน้าต่างให้นะคะ เดินท่อน้ำยาฉีดบวกไว้ให้บนฝ้าเพดานเรียบร้อย เดินสายไฟตามจุดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสายแอร์ นี่นะคะ ก็จะมีสายปลั๊ก โอเค จะเป็นระเบียงกลางนะคะ ตัวพื้นของระเบียงกลางตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงกลางยาวนะคะ ก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ ตั้งแต่ระเบียงกลางเนี่ย แล้วก็ยาวไปหาตัวห้องนอนและห้อง ห้องนอนที่หนึ่งและห้องโถงเนี่ยจะเป็นไม้มะค่าทั้งหมด ส่วนห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อแข็ง อันนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ พื้นจะเป็นไม้มะค่า ค่ะ ขนาดความกว้างนะคะ กว้างที่สามเมตร ยาวไปที่สามเมตรเจ็ดสิบนะคะ เป็นตัวเป็นของไทยประยุกต์หักมุกเนี่ยมันก็จะเป็นแปลนคล้ายๆกัน แบบคล้ายๆกัน อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะ ให้เราสร้างห้องน้ำไว้ในตัวบ้านหรือเปล่า หรือว่าลูกค้าไปทำต่างหาก ลูกค้าบางท่านก็จะไม่เอาห้องน้ำก็จะได้เป็น สามนอนหนึ่งโถง ถ้าลูกค้าเอาห้องน้ำด้วยก็จะเป็นสองนอนหนึ่งโถงหนึ่งน้ำ จริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ในเนื้อที่ของบ้านแต่ละหลัง ไม่ว่าจะเป็นสเปน ไม่ว่าจะเป็นไทยประยุกต์หักมุก ไม่ว่าจะเป็นรับลมใหญ่ ปัญญาหลังเล็ก ปัญญาหลังใหญ่ สามารถเปลี่ยนแปลงได้สำหรับแปลนภายในนะคะ งานโครงสร้างก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้าลูกค้าคิดว่าแบบหลังคายังไม่สวยหรืออะไร เราก็สามารถมาคุยกัน แล้วก็เปลี่ยนแบบหลังคาได้ นี่นะคะ เนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ อันนี้ลูกค้าไปต่อเติมห้องน้ำเอง เป็นระเบียงด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นมุมภาพของมุมด้านข้าง ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ พื้นที่สามไร่นะคะ ที่นี่ ก็จะมี ก็จะมีบ้านตั้งล้อมรอบ มีกำลังขึ้นโครงสร้างแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง ก่อ ก่อสร้างเสร็จแล้ว ทำสีเสร็จแล้ว รอการ ขนส่งก็มี ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ บ้านน็อคดาวน์นะคะ เอาไว้ในสวนหรือว่าเอาไปที่พักผ่อน ก็มาดู บ้านตัวอย่างนะคะ ที่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยู่หลักกิโลเมตรที่เจ็ดนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพมหานคร สังเกตง่ายๆคือร้านของเราอยู่ติดกับปั๊มปตทเขาเขียว นี่นะคะ ป้ายปตท นี่ค่ะ หาง่ายค่ะ ติดถนนสายเอเชียเลย มาดูแวะมาดูมาชมบ้านตัวอย่างได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ มาดูงาน เผื่อว่าลูกค้าอยากจะไปสร้างบ้านก็ ลองมาเอาไอเดียของที่ร้านไป หรือว่าถ้ามีข้อเสนอข้อแนะนำอะไรก็ สามารถเขียนมาใน inbox ในเพจ Facebook ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์หรือว่าเขียนในความคิดเห็นใต้ล่างของ YouTube ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่างที่บอกบ้านหลังนี้เป็น บ้านของลูกค้าที่อำเภอศรีบุญเรืองนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภู อยู่ในขั้นตอนของการรอจัดส่ง จริงๆแล้วรอจัดส่งอยู่หลายหลัง หลังที่ทำสีเสร็จแล้วจะรอจัดส่งอยู่ พอดีติดช่วง โควิดด้วยค่ะ ก็เลยยังจัดส่งไม่ได้อยู่หลายหลัง ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ เก้า สาม แปด ห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ